สวัสดีค่ะทุกคน YUKIDEKYOU ค่ะ แล้วก็วันนี้กลับมาพบกับแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะ แกะกล่องในวันนี้ค่ะ กิมี Blindbox อีกแล้วมาฝากกันนะคะ ถ้าเกิดแล้ววันนี้ค่ะของที่ Yuki จะเอามาแกะกันนะคะ ก็มี Crybaby Crybaby เซตแรกของ Yuki นี่นะคะ Bubble Eggs นั่นเองค่ะ ซึ่งพูดตรงๆว่าเราอะตื่นเต้นกับ Crybaby มากเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้ยินจากน้องที่รู้จักกันว่าเป็น artist คนไทย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เก็บ Crybaby ไว้แกะอีหลังแกะดารุมะก่อนตีกล่องนี้ Yuki ได้มาจากร้าน Piece of Joy ใน TikTok นะคะ แกะเลย ไม่ซ้ำพูดเลยว่าไม่ซ้ำอยากได้น้องแพนเค้กนะคะ น้องแมวอะไรแบบนี้นะทุก
แล้วที่พอเราออกแล้วจากการจับเมื่อกี้ว่าจีได้อะไรในตัวนี้ก็คือน้องกระเป๋าเหรียญแน่เลย
ความแบนๆติดอยู่บนหัวและน้องที่ได้ก็คือจึงน้องกระเป๋าเหรียญจริงๆอุ้ยได้มาแล้ว น่ารักเลยอะแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือน้องกระเป๋าเหรียญอะมันมีความใกล้เคียงกับดารุมะสูงเรารู้แล้วว่าทำไมมันสว่างเกินไปมันไม่โฟกัสตรงที่มืดแล้วมันก็เลยปรับแสงสว่างเวอร์โอเคเราให้ดูดารุมะใหม่อีกรอบทีนี้รอบเนี้ยได้แล้ว น่ารักปะ น่ารักมากน่ารักมากนี่เราเรียกว่าน้องตำลึงได้ไหมอะเพราะว่าข้างในของเขาอะค่ะ detail คือเป็นก้อนเงินก็คือก้อนตำลึงนะคะทุกคนสำหรับน้องคนนี้นะใกล้เคียงกันสุดๆอะทุกคนดูดิ ทำก่อนหาการ์ดโอเคการ์ดอยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิม คนกลิ่นคนนี้ก็ทะลุออกมาเลย และ ไม่ซ้ำ จากการจับมี texture อยู่บนหัวเป็นงึกงึกเฮ้ยจริงปะเนี่ย ได้เหรอ จึง ได้จริงด้วยได้ตัวที่อยากได้เลย รายละเอียดข้างนอกน้องน่ารักมากนะคะซึ่งทุกคนก็มีรายละเอียดเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าข้างในอ่ะมันจะมีแค่ลูกกลมๆสีทองอย่างเดียวค่ะทุกคน ไม่ได้มีแบบเป็นเหมือนอันเนี้ยเขามีลูกตำลงตำลึงมีก้อนเงินใดๆมีสีที่ไม่เหมือนตะโกนแบบน่ารักก็มาต่อกันที่ Crybaby เซตแรกของ Yuki ค่ะ Crybaby ออกมาหลายเซตมากๆเลยมีทั้ง mood มีทั้ง palette อะไรเงี้ยหลายๆคนจะเล่น palette กันใช่ไหมแล้วก็แต่ว่าอยู่กลับมาสะดุดถูกใจนะคะกับ ตัว Monster Tear คุณเพื่อนพ่อค้าบอกว่าจากการจับนางรู้แล้วว่าจะได้ตัวอะไร เดี๋ยวเรามาดูว่าจริงไหม กล่องแรก Burn baby burn แบบพิงไหม ความเป็นบิงมันตื่น ได้ยินคำนี้ น้องออกมาเป็น Burn baby burn นะคะ เป็นน้อง devil ร้องไห้ Cry Baby ตัวแรกของ Yuki อุ้ยดู detail น้องสิทุกคน รีวิว unbox อีกหนึ่ง แกะออกมาเป็นชิวาว่าหนึ่งตัว อันนี้คือไปไปนะคะทุกคนลูกสาวคนเดียวของบ้านนะคะเดี๋ยวนะนี่คือคลิป blind box หรือว่าคลิปแนะนำหมา โอ้ยห่างแบบเสียบยากอยู่อ่ะ มาต่อที่หนึ่งอัน ใช่อ่ะ ใช่จริงๆอ่ะ ของจริงว่ะพ่อค้าแม่ค้าร้านนี้ของจริงอ่ะทุกคน ได้น้องจริงๆน้อง happy อันนี้คือตัวน้องข้างในนะคะ ทุกคนค่ะ ร้องไห้อยู่ข้างใน นี่ก็คือกรอบของน้อง และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ทุกคนค่ะของ Yuki ในวันนี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe กันนิดนึงนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye จ้า